ยินดีด้วยค่ะสำหรับการรับเงินของผู้สูงอายุ 100 บาทถึง 250 บาทต่อคนต่อราย เป็นเงินเพิ่มพิเศษให้กับผู้สูงอายุแจกเงินอีกแล้วนะคะ เงินเข้าแล้วค่ะกรมบัญชีกลางจ่ายผ่านในส่วนของบัญชีธนาคารให้นะคะ ซึ่งท่านสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และที่สำคัญค่ะในส่วนของการรับเงินครั้งนี้ยังคงได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 1 เดือนอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้สูงอายุได้เฮพร้อมกันทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลกันในช่องเลยค่ะ
แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มพิเศษจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของการรับสิทธิ์ในการโอนเงินทั้งเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายน 2565 ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางอีก 2 เดือนค่ะ ในส่วนของการรับเงินครั้งนี้นะคะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และผู้สูงอายุบางท่าน 2 เดือนนี้รับสูงสุดถึง 500 บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกันทุกคนทั่วประเทศค่ะ ซึ่งกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุนะคะ เป็นการอนุมัติเพิ่มเงินเพื่อยังชีพผู้สูงอายุในกรณีพิเศษ ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีก 2 เดือน กรมบัญชีกลางจะเริ่มโอนในวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะคะ และจะไปโอนอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 19 กันยายน 2565 ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีก 2 เดือน ครั้งที่ 2 ค่ะ วันที่ 19 สิงหาคมนี้โอนเดือนที่ 2 นะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศเลย 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 100 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 150 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปค่ะ รับอยู่ที่ 250 บาทค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินครั้งที่ 2 นี้จะตรงกับวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนการจ่ายเงินจะไปโอนอีกครั้งหนึ่งเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้กับผู้สูงอายุคือวันที่ 19 กันยายนนะคะ เดือนสุดท้าย 60 ปีถึง 69 ปีรับ 100 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 150 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 250 บาทค่ะ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางเนี่ยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ โดยกรมบัญชีกลางนะคะ จะมีการจ่ายเงินสดให้กับคนที่เคยรับสิทธิ์ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลนะคะ ก็รับเหมือนเดิม แต่ใครที่เคยได้รับผ่านกรมบัญชีกลางโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารก็ได้รับเหมือนเดิมค่ะ ยินดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศด้วยนะคะ ในส่วนของการรับเงินครั้งนี้ผู้สูงอายุจะยังคงเหลือสิทธิ์ในการรับเงินอีก 2 เดือน บางท่านรับตั้งแต่ 200 บาทถึง 500 บาทนั่นเองค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ